สปอยเพิ่มเติมของมังงะวันพีชในตอนที่หนึ่งศูนย์สี่หกที่มีชื่อตอนว่าไลโซ โดยที่หน้าปกในตอนนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวที่เกาะโฮเค้กที่จู่ๆหลังจากที่นิจิแล้วก็ยอนจินั้นถูกจับตัวไปเนี่ยในตอนนี้ก็จะมีคนปริศนาสองคนที่ใส่เสื้อคลุมปรากฏตัวขึ้นมาที่เกาะโฮเค้กในตอนนี้ และเรื่องราวในตอนนี้ก็จะเริ่มต้นมาหลังจากที่ไคโดเนี่ยถูกลูฟี่นั้นต่อยจนเหมือนกับว่าหมัดนั้นทะลุหัวไปใช่ไหมฮะ หลังจากนั้นไคโดนั้นก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ถามลูฟี่นะว่าตกลงแล้วแกเป็นใครกันแน่ ลูฟี่ก็เลยตอบกลับไปนะว่าถามว่าฉันเป็นใครเนี่ยนะ ฉันก็คือมังกี้ดีลูฟี่คนที่จะก้าวข้ามแกแล้วก็กลายเป็นราชาโจรสลัด ไคโดเมื่อเห็นลูฟี่มั่นใจแบบนั้นก็เลยยิ้มออกมาแล้วก็บอกนะว่า ฉันดีใจที่ยังเห็นแกอวดดีอยู่แบบนั้นแต่ว่าพลังของแกนี่มันพลังบ้าอะไรกันจนมาถึงตอนนี้ฉันสูญเสียไปเยอะไม่ว่าจะเป็นเหล่าลูกน้องปราสาทหรือแม้กระทั่งอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นจนถึงตอนนี้ และหลังจากนั้นลูฟี่แล้วก็ไคโดเนี่ยก็ได้แลกกันโจมตีนะฮะ โดยที่ไคโดเนี่ยก็ได้ฟาดตามตัวลูฟี่แต่ว่าร่างกายลูฟี่เนี่ยมันก็กลับยืดออกเป็นรูปร่างหนามของกระบอง ส่วนไคโดที่โดนลูฟี่นั้นต่อยร่างกายนั้นก็เหมือนจะยืดออกมานะฮะเป็นรอยตามหมัดของลูฟี่ที่ต่อยไคโดแต่ละหมัด และหลังจากที่จบการโจมตีพวกเขาทั้งคู่นั้นก็ได้กระเด็นไป ไคโดนั้นก็ได้เหวี่ยงกระบองไปขึ้นโจมตีลูฟี่นะฮะแต่ว่าลูฟี่นั้นก็ได้หลบขึ้นกระบองนั้นโดยการยกเป้ากางเกงขึ้นมาจนขายืดแล้วก็ปล่อยให้คลื่นพลังของไคโดนั้นลอดหว่างขาไป ตัดภาพมาที่ปราสาทโอนิคาชิมะในตอนนั้นทั่วทั้งปราสาทนั้นก็จะมีเพลิงไหม้กระหน่ำมาไม่หยุด โดยที่แต่ละคนนั้นก็พยายามหลบหนีนะฮะ ส่วนทางด้านชอปเปอร์นั้นก็ได้บอกนามินะว่าพวกโซโลและก็ซันจินั้นติดอยู่ในไฟแน่ แต่ว่าเมื่อมองไปรอบๆนามิก็เลยตอบกลับไปนะว่าตอนนี้ทั่วทั้งปราสาทนั้นมีไฟลุกไหม้เพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยก็กำลังโดนไฟล้อมรอบไม่ได้ต่างกัน ชอปเปอร์ก็เลยถามนะว่านี่สุดนายใช้พลังเรียกฝนดับไฟพวกนั้นไม่ได้หรือไง สุดก็เลยตอบกลับไปนะว่าไม่ไหวหรอกถ้าขืนว่าทำแบบนั้นฉันได้ไหม้ไปด้วยพอดี ส่วนทางด้านซันจิในตอนนั้นเขานั้นก็พยายามช่วยเหลือเราผู้หญิงหลบหนีแล้วก็บอกนะว่า ไม่ไหวแน่เพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะหนีรอดก็ตามเนี่ยแต่ว่าด้านนอกของเกาะในตอนนี้ก็ไม่มีพื้นดินให้เราหนีกันแล้ว ส่วนอาภูในตอนนั้นก็ได้บอกให้อินบีใช้ร่างกายของเขานั้นพังกำแพงเพื่อจะได้หนีรอด ส่วนอุซปนั้นก็พยายามใช้ป๊อกกี้ในการดับเพลิงนะฮะแต่ว่าไฟพวกนั้นรุนแรงเกินไปก็เลยไม่สามารถทำอะไรได้ แล้วก็จะมีภาพของแฟรงกี้ในตอนนั้นที่กำลังแบกโซโลแล้วก็วิ่งหนีไป ตัดภาพกลับมาที่ไลโซแล้วก็จินเบ ในตอนนั้นไลโซนั้นก็ได้บอกจินเบนะว่าข้าน้อยพร้อมแล้วข้าไม่รู้จะขอบคุณท่านยังไงดีที่ท่านยอมไว้ใจแล้วก็ร่วมมือกับข้าในครั้งนี้ จินเบตอบกลับไปนะว่าเหล่าซามูไรนะคือเหล่าพันธมิตรที่ลูฟี่นั้นเลือก เพราะฉะนั้นไม่มีเหตุผลที่ฉันจะต้องสงสัยพวกนายหรอก และหลังจากนั้นไลโซนั้นก็ได้พูดขึ้นมานะว่า วางใจข้าน้อยได้เลยท่านโทคิท่านโมโมโนสเกะแล้วก็ท่านฮิโยริ ในวันนั้นข้าน้อยล้มเหลวในการปกป้องท่านโอเด้งแถมยังปล่อยให้พวกนายท่านต้องเจออันตรายจากปราสาทที่ถูกไฟไหม้ในตอนนั้นซึ่งข้าน้อยเนี่ยมีความสามารถของวิชานินจาแต่ว่าก็ไม่สามารถปกป้องใครไว้ได้ ข้าน้อยไม่อยากเจอกับเรื่องราวแบบนั้นอีกต่อไปแล้ว โดยที่ก่อนหน้านี้ไลโซนั้นเคยใช้มนต์คัมภีร์นะฮะเก็บน้ำทะเลมากมายจากที่สุนิชานั้นพ่นขึ้นมาไว้ และหลังจากนั้นไลโซเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมานะว่า ขอโทษที่ทำให้ทุกคนต้องรอพร้อมกับใช้มนต์คัมภีร์ในการปลดปล่อยน้ำมหาศาลออกมานะฮะแล้วก็มีจินเบที่ใช้ความสามารถของมนุษย์เงือกควบคุมทิศทางของน้ำเหล่านั้นเพื่อใช้ในการดับไฟทั่วปราสาท ส่วนทางด้านโมโมนุสเกะแล้วก็ยามาโตะพวกเขาทั้งคู่นี้ยังคงทะเลาะกันเกี่ยวกับเมฆเพลิงนะฮะโดยที่ยามาโตะนั้นก็บอกให้เร็วเข้าแต่ว่าโมโมที่มีสีหน้าตกใจก็ได้ตอบกลับไปนะว่าทำไมล่ะตอนนี้ไคโดยังมีชีวิตอยู่เลยไม่ใช่หรือไง ยามาโตะก็เลยบอกกลับไปนะว่าตอนนี้เนี่ยมันถึงขีดจำกัดแล้วเมฆเพลิงกำลังจะหายไปและการให้นายสร้างเมฆเพลิงขึ้นมาเนี่ยมันคือหนทางเดียวที่ทำได้ตั้งแต่ต้น แล้วก็ในหน้าสุดท้ายแล้วก็เห็นนะว่าลูฟี่แล้วก็ไคโดเนี่ยกำลังยิ้มแล้วก็ต่อสู้กันโดยที่มีลูฟี่ใช้มือจับสายฟ้าไว้เหมือนกับหอกแล้วก็พุ่งเข้ามาต่อสู้กับไคโดแต่ว่าเรื่องราวในตอนนี้เนี่ยก็ดันตัดจบไปดื้อๆแต่เพียงเท่านี้นะฮะ แล้วก็เนื้อหาสุดท้ายที่ใครๆนั้นก็ไม่อยากได้ยินเนี่ยนั่นก็คือคำพูดที่บอกนะว่าอาทิตย์หน้าวันพีชงด โอเคและถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ๆช่องเรา ส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ